เอ่อดูต้นไม้ต้นนี้นะครับนะ สุดยอดจริงเลยครับผม อ่าดูต้นข้างบนนะครับผม อ่า ข้างบนนี่เป็นลำต้นเรียบร้อยนะครับ อ่าเป็นลำต้นกลมๆเลยนะครับผม นี่ เออดูของแม่ นี่ บางเทียบเลยครับผม นะครับเคยเห็นไหมครับต้นไม้แบบนี้ อืม เขายังอยู่ได้เลยครับผม <laughs> เออครับผม